นางสาวอลิสาสุวรรณวงศ์หมายเลขสี่สิบเอ็ดค่ะ
เชิญที่หน้าช่างภาพสื่อมวลชนเลยครับคุณอลิสาครับ และก็มาสู่อันดับที่สาม รองนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อันดับสามได้แก่ หมายเลขสิบหกนางสาวฟ้ารุ่งชาลีรักครับ รองอันดับสามนะครับ
ค่ะและตามมาเลยนะคะเราจะประกาศรองอันดับสองไปเลยนะคะสำหรับรองอันดับสองนะคะได้แก่หมายเลข สี่สิบเจ็ดค่ะ นางสาวนาฏวลีศรีสกุลค่ะ
และเราก็งวดมาถึงสองท่านสุดท้ายนะครับและเป็นประเพณีนิยม เรียกว่า Final Walk หรือว่าการเดินโชว์ครั้งสุดท้ายขอเชิญผู้เข้ารอบทั้งสองท่านเดินโชว์ครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับ ในสองคนนี้คนหนึ่งจะเป็นนางสาวไทยและอีกคนหนึ่งจะเป็นรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าหากนางสาวไทยไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งจะต้องทำหน้าที่แทนครับ เลขสักครู่หนึ่งเราคงจะได้ทราบนะครับเมื่อเธอเดินกลับมาเราจะได้ทราบว่า หนึ่งในจำนวนนี้จะเป็นท่านผู้ใดที่เป็นนางสาวไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ นาทีระทึกใจใกล้เข้ามาในอีกชั่วอึดใจเดียวครับ
เชิญหน้าเวทีเลยนะคะ
ครับเชิญกลางเวทีเลยนะฮะ ต่อไปนี้ชื่อแรก คือชื่อของนางสาวไทย ชื่อที่สองคือชื่อของรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งนะครับ และนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้แก่ จะตรงกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นางสาวอรอนงค์ปัญญาวงศ์ครับและรองอันดับหนึ่งก็คือหมายเลขห้าสิบห้านางสาวจิราภาณลำเลียงครับ
ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธนะคะให้เกียรติสวมมงกุฎสายสะพายเสื้อคลุมและเงินรางวัลแก่นางสาวไทยด้วยค่ะ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับนางสาวออนอนงปัญญาวงศ์คือนางสาวไทยของเรา
ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะคุณหญิงค่ะ และสำหรับนางสาวไทยคนใหม่จะได้รับเงินสดนะคะ สามแสนห้าหมื่น บาท มงกุฎเพชรมูลค่า สองแสน บาท เสื้อคลุมสายสะพาย รถยนต์มิตซูบิชิแชมป์ หนึ่งจุดห้า แฮชแบ็ก หนึ่งคันนะคะ ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าจากไดซาและยังได้รับตำแหน่งนางสาวผิวเนียนอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะก็
นอกจากนี้นะครับนางสาวไทยของเรายังจะได้รับคอร์สอบรมบุคลิกภาพจากสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์ปาล์มโอลีฟมอบผลิตภัณฑ์ปาล์มโอลีฟเรฟลอนมอบชุดเครื่องสำอางจันทนามอบหลักสูตรเรียนแต่งผมระยะสั้นครับ
ค่ะ
และในช่วงนี้ ขอเรียนเชิญมิสเตอร์ปีเตอร์จาม อีกสักครู่หนึ่งนะครับอ้อก่อนหน้านั้นก็คงจะมีนะฮะ
ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะพลตำรวจตรีสันสรุตานนท์นะคะท่านนายกนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยนะคะ
จับใจเมื่อยามเธอชม
ขึ้นมอบถ้วยเกียรติยศค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สมดังคำโจทย์จำ เพราะเธอนั้นงามเกินกว่าใคร เกียรติขจรร่ำลือ ชื่อเสียงเธอกว้างไกล เด่นเฉิดฉายด้วยความงดงามของหญิงไทย
เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เด่นทอแสงราวอยู่บนฟ้า